กับผมนักเรียนร้อยธนกฤต มนะเกษตรธาร ตวท2 เลขที่ 9 ขอได้การทดสอบลูกขบวนหมวด ครับ หมวดหนึ่ง ตอนลูกขบวน หมวดแถวตอน ปฏิบัติ หมวดหนึ่ง หาตำแหน่ง หนึ่ง ผู้บังคับหมวด
สองครับ สาม ผู้บังคับหมวด สี่เป็นหนึ่ง
ห้าเป็นสอง
หกหมู่หนึ่ง สอง แปดหมู่สาม
หมวดหนึ่ง หนึ่ง ตามเป็นลูกขบวน หมวดสามเหลี่ยมแหลมหน้า ปฏิบัติ
ปฏิบัติ
หมวดหนึ่ง หาตำแหน่ง หนึ่ง ผู้บังคับหมวด
สอง รองผู้บังคับหมวด สาม ผู้บังคับหมวด สี่เป็นหนึ่ง
ห้าเป็นสอง
หกหมู่หนึ่ง
แปดหมู่สาม หมวดหนึ่ง หนึ่ง ตามเป็นขบวนสามเหลี่ยมแหลมหลัง ปฏิบัติ หมวดหนึ่ง หาตำแหน่ง หนึ่ง ผู้บังคับหมวด
สอง รองผู้บังคับหมวด สาม ผู้บังคับหมวด สี่เป็นหนึ่ง
ห้าเป็นสอง
หกหมู่หนึ่ง
ห้าหมู่สอง แปดหมู่สาม
หมวดหนึ่ง ต่อไปลูกขบวนหมวดแถวหน้ากระดาน ปฏิบัติ หมวดหนึ่ง หาตำแหน่ง หนึ่ง ผู้บังคับหมวด
สอง รองผู้บังคับหมวด สาม ผู้บังคับหมวดเป็นคน สี่เป็นหนึ่ง
ห้าเป็นสอง
หกหมู่หนึ่ง
เจ็ดหมู่สอง แปดหมู่สาม
เรียบร้อย